ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิม ทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับทุกคนหลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันไปทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับทุกคนมีอะไรที่หลงเหลืออยู่บ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่หมดอายุไปและเข้ามาใหม่กันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็ในทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่าวันนี้นะครับคนเป็นวันพฤหัสนะครับก็คือตัวเกมนะครับมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็คือปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ จะเปิดให้เล่นประมาณบ่ายสามหรือว่าสิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับทุกคนย้ำอีกทีนะครับว่าตัวเกมนะครับ จะเปิดให้เล่นประมาณบ่ายสามหรือว่าสิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับ ก็เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเมื่อเข้าเกมมานะครับก็จะเจอกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับ login bonus นะครับทุกคนก็รับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin นะครับทุกคนรวมไปถึงการแจกฟรีจาก login bonus เพิ่มเติมอื่นๆนะครับวันนี้ก็คือมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับทุกคนเรามาไล่เรียงกันที่ทางฝั่งของ แพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะนะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับทุกคนเริ่มไล่เรียงกันไปทีละแพ็คเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คแรกคือแพ็คของ Epic Brazil สองพันสอง นะครับวันนี้ก็คืออยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับสำหรับแพ็คที่นำทัพโดยโรนัลดินโญ่นะครับทุกคนโรเบโตคาร์ลอสและก็มาร์กอสคาฟูนะครับก็คืออยู่กับเราจนถึงวันจันทร์หน้านะครับยังไม่หมดอายุนะครับทุกคน ส่วนแพ็คที่หมดอายุก็คือแพ็คนี้เลยนะทุกคนเป็น Showtime ของ Offensive Genius นะครับทุกคนมีเควินเดอร์บอยนะครับทุกคนอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับผมแล้วก็คาโอรุมิโตมะนะครับวันนี้ก็คืออยู่กับเราสิ้นสุดแล้วนะครับทุกคนก็คือเมื่อเกมเปิดมาก็ไม่เจอแล้วนะครับ ส่วนตำนานใหม่ๆนะครับทุกคนอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในฐานข้อมูลนะครับมีตำนานอยู่เพียบเลยครับทุกคนก็ต้องรอลุ้นเลยกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะยกตำนานตัวไหนนะครับทุกคนมาเสิร์ฟให้เราก่อนกันนะครับทุกคนเพราะว่าในฐานข้อมูลก็คือเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน และต่อมานะครับคือทางฝั่งของ Player of the Week นะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีสองรูปแบบเลยด้วยกันนะครับเป็นรูปแบบของการ์ดม่วงยูฟ่านะครับแล้วก็รูปแบบของการ์ดเขียวปกตินะครับ ซึ่งทั้ง สอง รูปแบบนี้นะครับทุกคนก็คือหมดอายุไปทั้ง สอง รูปแบบเลยนะครับทุกคนเมื่อเกมเปิดมาก็ไม่เจอแล้วทั้ง สอง รูปแบบนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะมีแพ็คใหม่เข้ามาแทนที่นะครับ สำหรับแพ็คใหม่ที่พูดถึงครับทุกคนเมื่อวานนะครับตัวเกมได้มีการเปิดเผยมา สาม เงาเลยด้วยกันนะครับคนตามนี้เลยนะครับ ก็ทุกคนคิดว่าเป็นใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยทุกคนอ่ะ ผมเว้นให้ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับสามคนนี้เป็นใครกันบ้างทุกคนคอมเมนต์มาเลยครับ ส่วนใครที่นึกไม่ออกนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผมหาข้อมูลมาให้ทุกคนแล้วนะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ มีโมเมซาร่าทุกคนเปรดี้นะครับผมแล้วก็บาเลบ้านั่นเองนะครับทุกคนก็มีใครคอมเมนต์ถูกกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวรออ่านคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่ามีใครคอมเมนต์ถูกกันบ้างนะครับ ก็จะนำทัพโดยสามคนนี้นะครับทุกคนแล้วก็อีกแปดคนที่เหลือนะครับเราต้องไปรอลุ้นเลยกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับระหว่างนี้เรามาดูการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเป็นการคาดการณ์ของ เปส Legend เอ เอ นะครับ ก็ให้ข้อมูลการคาดการณ์คร่าวๆมาสิบเอ็ดคนเลยด้วยกันนะครับทุกคนมีทางฝั่งของวิสตอร์เคียวเคเรสนะครับทุกคนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับวันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนเป็นซาร่าแทนนะครับ เรียนชิปเปียทุกคนมาริอุสคุนย่านะครับผมแล้วก็มีโมบิเล่นะครับทุกคนสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ อันนี้คือการคาดการณ์คร่าวๆนะครับทุกคนต่อมานะครับส่วนแพ็คอื่นๆก็มีทางฝั่งของ อ่า League Selection นะครับทุกคนอันนี้ของพรีเมียร์ลีกนะครับอยู่กับเราอีกสี่สิบเก้าวันนะครับทุกคนกันโชซิไรตาลีอีกยี่สิบเอ็ดวันนะครับ และก็นักเตะที่มีมาแลกฟรีโดยทีมดาวหรือทีมของ Nominating Contract นะครับอยู่กับเราอีกสองสัปดาห์หรือว่าสอง week สิบสี่วันเลยด้วยกันครับทุกคนยาวๆเลยนะครับสำหรับนักเตะที่มีมาแลกฟรีโดยทีมดาวหรือทีมของ Nominating Contract นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ Special Player List นะครับทุกคนหรือว่าแพ็คต่างๆนะครับก็ต่อมานะครับเรามาดูกันที่ Club Pack แพ็คโค้ชแพ็คเหมากันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนไล่เรียงไทม์ไลน์ให้แล้วกันนะครับ สำหรับยวนครับนะครับทุกคนเหลือเวลาอีกเจ็ดสิบวันเลยด้วยกันนะครับทุกคนแพ็ค full team นอร์เวย์หกสิบสามวันนะครับ ต่อมาคือกัสเปรินีทุกคนอีกสี่สิบสองวันนะครับทุกคน full team ของอินเตอร์มิลานอีกยี่สิบแปดวันนะครับ และต่อมานะครับทุกคนเป็น full team ของบาเยิร์นมิวนิกสิบสี่วันครับทุกคนชาเบียลอนโซอีกสิบสี่วันเช่นเดียวกันนะครับทุกคนและต่อมานะครับ เป็นทางฝั่งของโชเซ่มูรินโญ่อีกเจ็ดวันนะครับทุกคนเฟร์นันโดตอเรสเก้าสิบเอ็ดวันนะครับทุกคนเลยก็สองแพ็คสุดท้ายที่อยู่กับเรายาวนานมากๆก็คือนี่ทุกคนเป็นเลโอเนลเมสซี่เก้าสิบแปดวันนะครับผมแล้วก็เนย์มาร์ เจ อาร์ อีกเก้าสิบแปดวันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนต่อมานะครับเรามาดูกันที่ทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆกันบ้างแล้วกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยทุกคนว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่ากับ user นะครับแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทนะครับ เริ่มมาที่อีเวนต์ที่เล่นกับคนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนอันแรกนะครับเป็นอีเวนต์ของ Elite Club นะครับเป็นรูปภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับทุกคนต่อมาที่สองนะครับเป็น Golden Goal นะครับ ก็เป็น Challenge Event นะครับทุกคนอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับทุกคนสองอีเวนต์ด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับทุกคนเป็นอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ กันบ้างนะครับ สำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยเช่นเดียวกันนะครับทุกคน เริ่มมาที่อันแรกนะครับเป็นทัวร์อีเวนต์ของ English Club นะทุกคนเป็นรูปภาพของ Arsenal นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีเป็นไอเทม Change Deal นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับทุกคนและต่อมาก็คือเป็น Golden Journey นะครับเป็นรูปภาพของ เอ ซี Milan นะครับก็เป็นการแจกฟรีสุ่มแจกสุ่มรางวัลด้วยนะครับทุกคน และก็นี่นะครับเป็น Challenge ของ Player of the Week นะครับก็สิ้นสุดแล้วเช่นเดียวกันนะครับทุกคนสำหรับหลังการอัปเดตวันนี้นะครับ อันนี้คืออีเวนท์ที่เล่นกับบอทนะครับทุกคนและก็ต่อมานะครับ เรามาดูที่ทางฝั่งของ mission กันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเป็น mission นะครับทุกคนมากดมาที่ Campaign Objective นะครับ สำหรับ Campaign Objective นะครับทุกคนก็เป็น แปดร้อยห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับเหลือเวลาอีกเจ็ดวันนะครับทุกคนแล้วก็ eFootball League อีก สิบสี่ วันด้วยกันนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ shop ต่างๆนะครับก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวเช็คให้แล้วกันนะครับว่าจะหมดอายุวันนี้เลยหรือเปล่านะครับทุกคนสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ส่วนแคมเปญ แปดร้อยห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์เลยด้วยกันครับทุกคนเจ็ดวันเน้นๆเลยนะครับก็ใครที่ยังได้รางวัลไม่หมดก็รอรับกันได้เลยนะครับส่วนการแจกฟรี ห้าร้อย eFootball Point ตรงนี้นะครับทุกคนก็คือมีการ แจกฟรีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ก็รับฟรีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อใครที่เข้าเกมมาวันนี้หลังการอัปเดตก็ไม่สามารถรับฟรีได้แล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามีการแจกฟรีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ส่วนโปรโมชั่นครับทุกคนก็เรียบร้อยครับทุกคนโปรโมชั่นคอยหมดอายุแล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมก็รอรอบหน้าแล้วกันนะครับทุกคน และก็นักเตะที่มีมาแลกฟรี eFootball Point นะครับก็จะอยู่กับเรายาวๆทุกคนสำหรับสี่นักเตะเหล่านี้นะครับก็มีใครแลกกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนปิดท้ายด้วยในส่วนของ Daily Game แล้วกันนะครับสำหรับ Daily Game นะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปซัดจุดโทษกันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามีนักเตะแจกฟรีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับทุกคนรอเสิร์ฟพวกเราอยู่นะครับก็อย่าลืมเข้าไปซัดจุดโทษกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนเน้นย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะมีการปิดอัปเดตนะครับทุกคนเปิดให้เล่นประมาณบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.